สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้น 50 บาทนะครับ
โอชนเลือดแวนเฮลซิงไทม์
แวน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยไอ้เหี้ยวะวอลไฮของพีรพัฒน์วะ
ตัวกูเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเล่นยังไงนะแวนตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวกูจะเล่นไปตัวเมื่อกี้แหละ
ไอ้สัตว์เอ้ยอยากเล่น แวนตาเมื่อกี้หรือเปล่าใช่แวนตาเมื่อกี้เหมือนกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยเอา เมื่อกี้กูตาฝาดอะไรใช่ไหมกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
อะไรตาฟาดเหรอวะ
เมื่อกี้กูเห็นจะเลือกลิงแล้วก็ไปกลายเป็นเทนได้ไงวะ
มัน ไวเกินไปไง เฮ้ยไม่เอาอ่ะอ้อยไม่เอาอ่ะอ้อยไม่เอาอ่ะอ้อย
คุณเลือก
คุย
โอ้ยชิบหายแล้วอ้อยหลุดไอ้เหี้ย
อีกรหัสโดนแบนแล้วอ๋อ รหัสนี้จะโดนแบนตามมาด้วยประชานาทิพย์ฮะ
ชนะที่เป็นแบบทุกรหัสเลยหรือเปล่า โอ้ยเหี้ยแต่ตัวฝั่งนู้นมาซะ
ไม่เล่นม้าแล้วเหรอ ไม่เอาเดี๋ยวตำรวจจับ
อ้อยมันไม่ได้ฟาร์มอ่ะ
ฮะ ใครฝาก
แล้วมันไปอยู่ในล่างได้ไงวะ
มันไม่มีแครี่อ่ะ
อ้อย
ก็มีดีว่ะ
อ้อยโลมเหรอ
ไม่ตีมี่ล้มตีมี่ล้ม
อ้อยโลมเหรอ เมื่อกี้วิ่งอ้อยไปอ้วนเปี้ยที่อะไรอยู่ของเรา
ไม่เวทหรือเปล่า
เออวะ ไม่มีเทนดูเดินดูแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยอ้อยไอ้สัตว์คือเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ทำให้หลอนเนาะ ผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้เหี้ยแดงหายอ้าว
ไม่รู้ อ๋อเชฟหายแล้วเอาแสดงว่ามันมาตีเฮ้ยกูว่าอยู่มันทำอะไรข้างล่างวะ
ไม่มีใครเดินดู
นี่กูยังงงเลย
เฮ้ยเหี้ยโดนเกี่ยว เฮ้ย อะไร อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเข้ามาข้างหลัง
ไอ้เจ๊ฟามันซ้ำไม่ถึง
มันเกี่ยวมึงนะไก่ระวัง
ออกแล้วออก เมื่อกี้กูจะเข้าไปปลาแดงต่อเดาแต่แดงต่อไม่กล้าไอ้เหี้ย ยังไม่สู้ยิง
อะไรเอนโซเดี๋ยว
แค่อยู่ในป่าไอ้เหี้ย
แก้แทบเลยคนเดียวอะสู้ๆ สไน
ต้องลอง เป็นผงผ่านไม่ได้เลยตัวของมันเตือนไอ้ตัวของมันเสื่อน
โดนสไน
นี่แล้วตัวของมันมีตัวระยะไกลสองตัว
ใช่ เฮ้ยเย้ยใช้ดราก้อนชั้นอีก เฮ้ย
ไอ้กูอ่านกูอ่านจะเป็นแล้วอ่านแบบ
<laughs>
ไอ้ที่มันโผล่มาแล้วสี่ห้าตัวเลยเฮ้ยมาทำอะไรวะ
กูว่ามันคงต้องเปลี่ยนจากแวนเป็นโจ๊กแล้วอะ โจ๊กมันไม่ได้โดนแบนเมื่อกี้
โดนเยอะ โดน damage เยอะดิ
ยืนห่างๆดิ <laughs> กูแนะนำได้แค่นั้นแหละ
ต้องมันมีไอ้นี่ด้วยยูเอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตายแป๊บเดียวแหละ
ถ้ามันต้องยืนใกล้ๆมันวะ จะปาไม่ค่อยโดน
ใช่เอ้ยยืนใกล้ๆมันก็ปาโดนนะ ถ้าแบบมันเป็นนะ
มันแล้วแต่บางอันบางอันมันก็สั้นบางอันก็ยาวเว้ย
เฮ้ย กูอาจจะต้องใช้นาฬิกาอีกรอบ <laughs> นาฬิกาไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไป
ได้
ตามไปนู่น
สองตัว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เย้ยลูกนี้เก็บกระโดดไว้นี่แล้วก็ดีไว้กระโดดเล่น
ไอ้เป้มึงกับกูตายไปคนละสองแล้วคนอื่นเรายังไม่ตายเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนกระจอกเลยสัส ไอ้เหี้ยให้คนอื่นมาแบกไอ้เหี้ย
ทำไมชนะที่เอาไอดีแรงไอ้นี่มาเลยนะ20กว่าดาวเลยนะ เหมือนมันเกิน 25ดาวเลยนะเพราะปกติกด5มันจะไม่เกิน50ดาวนะถ้าขึ้นตรงมุมอ่ะ
เออ
อันนี้คือเหี้ยอะไรยืนทำเหี้ยอะไรไอ้เด็กดอ
ป้อมเลน
ไม่มีแทบอยู่ไหนวะ นี่ไง
มันใช้ being กับโบแล้ว สลับเลนเหรอ
อุ้ย
ไก่เขาสลับเลนก็ไก่ไอ้เหี้ยป้วนเปี้ยนเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่างคนเดียว
มาดิ ยังไม่มีใครลงมาเลยวะ
ข้างบนมันใช้แอนตี้กันไปหมดแล้วอะ ไม่มีใครมีแอนตี้แล้ว โยเวเอนโซอะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ของเราถูกโจมตี
ระวังไอ้นี่เขาหลัง
พี่รอน้องกระโดดอยู่หนูน้อย
กูไม่ ได้ฆ่าใครเลยอ่ะ ตีกลางหรือเปล่าไอ้เหี้ย
มีแทบเต็มเลยไว้เหี้ยข้างล่าง เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยว
เอาเหี้ยคีย์หมดโอ้โห
<laughs> ทำไรทำไรกูราชาวานอนเอ้ยเหี้ยแม่มึงตายไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ยตกใจหมด ดูคุณแอดไดดูเซฟกูมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้มีคนแบกอะ
แครี่คือเขาให้กันให้แล้วอะ แครี่อยู่คนเดียวแล้วอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอเดี๋ยวขอเคลียร์ไปเตามไป กำลังไป ใช้เวลาไม่นาน อีกประมาณ10 นาทีถึง
เฮ้ยเหี้ยควยเอ้ย
เต้อยู่คนเดียวใช่ไหมแล้ว
ไอ้เหี้ยอีอ้อยดันเข้ามาไอ้อ้อยดันเข้าพุ่มไอ้สัตว์
เชียนี่กดไปดิเชียจับบ้า เฮ้ย
ถ้าอีเหี้ยอ้อยมันไม่เข้าพุ่มนะไอ้เหี้ยตายห่าไปแล้วนะ
เวยไปกินเวยละเวยมันสั้นนะ
อยู่แล้วเฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยไทยสวยมีเอ็กคาลิเบอร์บอกไม่มี
เฮ้ย
หมดเลย
จบแล้ว ได้อยู่ได้น่าจะได้มันมีแค่ตัวเรื่องรู้อ่ะ
หมด กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ยลำบาก ไม่ไหว
ไหวดิวะอ้าวเหี้ยมีแท็บอีกคุย
ไปเตะกลางเลย
มีแท็บอะ เดินอะ
ไปลงโดนดักคามันไง
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
โถมแบบโถมาจากป่าสี่ตัวอะไรเงี้ย
บ้าบอเพิ่งซื้อรหัสมาครับเลยอยากจะเอามาเล่นดูโอ้โห
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
20 กว่าดาวเลยนะเนี่ยเจอแบบนี้เลยเนี่ยเจอเท่ๆทั้งนั้นเลยอ้าวว้าย
เฮ้ยใครอยู่กะอ้อยอยู่นะ
ไม่ตาย
ได้ปะ
ไม่ตาย
ที่เล่นเล่นนิดเดียว
มันห้าวเกินไปไงมันห้าวแบบไม่ดูของกูด้วยไม่ดูความโชคดีของกูด้วย
ลงมังกรลงมังกรยก
มึงรู้จัก อะไรวะจินจีต้าเอออะไรสักอย่าง
ไอ้เชี่ยรำคาญมังกรวะ คิดไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูโดนเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตึงๆผิดปกติวะ
แรงเกิน20 ดาว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
กูเห็นมันขึ้นอยู่อ่ะกูเอ้ย ต้องทุบแล้วไอ้สัตว์ในเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเฮ้ย เจ๊ อยู่เกม
โอ้โหไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย กูไม่รู้หรอกไอ้สัสใครไม่รู้ไม่รู้
มันก็จะตาดีเกินอ่ะไอ้เหี้ยเห็นเขาเล่นดีแหลกแล้วกูก็อยากเล่นบ้างวะ
ต้องจัดแล้วล่ะแล้วสู้อยู่ตรงไหนกูเห็นนะเมื่อกี้ ไปเหรอ
เราพบอุปกรณ์ดู ข้างหลังโดนละตายปะเรียบร้อยกระเดี้ยง
ยิงกูหักคอไงเหี้ยลูก
เฮ้ยไอ้เหี้ยดูดันจังวะ เฮ้ยฟิกเกอร์ตาม เฮ้ยอุ้ยโดนยิงเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูมันยิงกูแล้วมันแน่นมันแน่นมันแน่น ไอ้กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว แล้วไอ้สูตรเดินตามมายิงไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยนะ อย่านะ
น่าอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังวะ
อย่านะ เออมันอยู่เลนกลางป่ะ เวลา
โอ้ยเหี้ยนี่ก็กล้าระยะแม่นเกิน
สูงสุดอยู่ใกล้นะกระทืบมันยิงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
หลายรอบแล้ว ไอ้เหี้ยทำยืนว้าไปสัส
ยืนวาร์ปนะยืนวาร์ปนะเดี๋ยวกูจะทุบมึงคนเดียวเลยนะตีมี่แอบแม่งเยอะที่ไป
เฮ้ยนาคอสอยู่คนเดียว ทำมันเนี่ย กูได้อ้อยอยู่นะ ตัดไปได้หรอวะ มึงจะตามปะ เอาไอ้นี่ก่อนแล้ว
เฮ้ยถ่ายเข้าป้อมสวย โอ้ยเหี้ยแม่งตายสัตว์อย่างแรงเลย
เกี่ยวอะไรมึงเกี่ยวอะไรมึง ไอ้เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรผ่านหน้ากูจังเลยวะ
<laughs> มันปาไม่โดนเลยเหรอ
ทั้งรู้สึกมึงเหี้ยเลย
มันปาไม่โดนมึงเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไงของยูเอของสไลอะไรเหี้ยของไอ้เอลสูไอ้เหี้ยผ่านหน้ากูหมดเลยเหี้ยกูเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เฮ้ยวาร์ปวะใครวาร์ปวะเอ็นธนาคอเหรอ
ชาทิพย์บอกว่าใช่ชาทิพย์เล่นบอลนาคอสอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
มีอยู่คนเดียวเล่นอย่างเงี้ย เล่นหดครับสีบ้านไอ้เหี้ย มีเต้นด้วยวะ
วาร์ป
อย่างอีซุนเต้นแบบ
วาร์ปไงชอบปะล่ะวาร์ปอะ
เต้นเชื่อกูแบบมึงดู
หรือกูไม่รีห้องดีวะ
มึงไม่ให้โอกาสมัน
หรือกูไม่รีห้องดีวะกูขี้เกียจเข้าห้องแล้วก็ไอ้นี่ใหม่วะเตะ เปลี่ยนคน
บัตเข้าพันเข้าเลยบัตกลับมาแล้ว
บาสมันอยู่ไหนมันมาแล้วเหรอมันเข้ามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้ามาตอนไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งระบบเฟซมึงไม่แจ้งเตือนให้กูเลยไอ้ห่ำไอ้ดอกเอ้ย